ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง พ่อครับช่อง ถิ่นอีสานคือบ้านเกิดนะครับเนาะมื้อนี้ มาหาแม่กันออกมาเล่นน้ำแม่กันมาหดผักซอยเขาเจ้ากันครับผม เนี่ยครับบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านเฮาเนาะวิถีอีสานบ้านเฮาครับชีวิตบ้านเฮาครับ ตกค่ำแลงมาฮอดยามก็มาปลูกผักปลูกหยังแล้วก็มาหดน้ำหด ทาเนาะครับเนาะไปไปเบิ่งกันครับผมหดน้ำครับ ผมคลองน้ำที่เฮาเอามาหดมันก็เอามาจากคลองนี่แหละครับผม เป็นคลองธรรมชาตินะครับเนาะ เป็นลงหนองละหารครับผมหนองละหาร อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับเนาะ ก็หนองละหารนี่ก็สิมีหม่องท่องเที่ยวนะครับเนาะคือทุ่งบัวแดงครับผม ทุ่งบัวแดงนี่ครับปั๊มปั๊มน้ำ นี่ก็เป็นแม่เนาะครับเนาะแม่ผมนี่แหละ เรากำลังหดผักอยู่นี่แหละครับผักมีประมาณนี้ครับผม นี่เป็นแม่บ้านนะครับเนาะลูกไผ่เพิ่นนั่นแหละมาหดซอย เนี่ยครับผม บรรยากาศยามค่ำยามแลงสี่โมงกว่าๆครับผม มาหดผัก นี่แหละครับผมพี่น้อง ชีวิต ในถิ่นอีสานบ้านเฮาเนาะ นี่เป็นปั๊มนะครับเนาะ ปั๊มเดินน้ำ เสียงดังแน่น้อยพี่น้องเอ้ย เนี่ยครับผมใส่รถลากมาอันนี้แม่เราก็ใส่รถนี่มาครับผม ประมาณนี้ครับ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ การบ้านเฮาเป็นทุ่งเป็นทางที่ก็ มาปลูกผักปลูกหยังไปนะครับผม เนี่ยครับธรรมชาติ ครับผมธรรมชาติบ้านเฮา ยายกำลังหดผักอยู่ พอดีอัน นี่ออกมาเล่นน้ำยายครับผม นี่ครับ คลองน้ำธรรมชาติ โอ้น้ำน้ำน้ำบ่ขาดเด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำมีตลอดครับผม บรรยากาศโอ้ชีวิตบ้านเฮาเนาะ แต่บ่าวเขียวแวงได้มาอยู่บ้านก็อยู่จังซี่ล่ะครับผมสืบสานตำนานของผู้เฒ่าแม่ไปเนาะ นะครับผม ประมาณนี้เนาะ นี่ก็ของเขาเจ้าหลายๆคนเนาะครับเนาะ แบ่งๆกันไปปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกไปครับผมโอ้ยาวตามคูห้วยแล้วเนาะบ้านเฮาเอิ้นห้วยเนาะ นะครับ สุดลูกหูลูกตาครับผม ทงไร่ทงนาแต่ว่า หน้าปีนี่เฮ็ดบ่ได้เลยเนาะครับเนาะหม้องนี้ สิมี น้ำท่วมครับผมยามน้ำมานี่เป็นทะเลน้อยเลยครับผม แถวนี้ก็สิเป็นทะเลน้อยไปเลย นะพี่น้องย้อนแสงจักหน่อยครับผม เอา ก็สิ สำหรับบ่าวเขียวแวงก็สิถ่ายทอด วิถีชีวิต ของบ้านเฮาให้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเดี๋ยวมีหยังสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกก็ สิได้มานำเสนออู้เบิ่งพี่น้องนกนกเห็นบ่ครับผม นกบินพุ่นล่ะอู้นกบักหลายเลยครับผม นกหยังเขาเอิ้นนก นกหยังวะ นกปากห่างเออพี่น้องนกปากห่างครับล่ะแต่ก็แซว หากินหอยกินปูกินหยังก็ว่าไปเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผมไปหดผักซอยผู้เฒ่าก่อนครับสวัสดีครับผม